โดยนายอนุทินชาญวิรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยก็ไปที่ฐานปฏิบัติการอิทุมานหรือว่าภูมะเขือที่กันทรลักษณ์ศรีสะเกษค่ะเพื่อตรวจเยี่ยมปฏิบัติงานของกองกำลังแนวหน้าแล้วก็รับฟังบรรยายสรุปสถานการณ์นะคะที่ทหารไปเหยียบทุ่นระเบิดได้รับบาดเจ็บเนี่ยทั้งหมดสี่นายด้วยกันเนาะแล้วก็มีทหารที่เสียขาหนึ่งนายหนึ่งนายนะคะก็คือจำนวนหนึ่งในสี่ซึ่งทหารที่ในพื้นที่อะค่ะลงพื้นที่ไปเก็บกู้ทุ่นระเบิดทันทีที่นายกรัฐมนตรีเดินทางไปถึงค่ะก็ไปรับฟังบรรยายสรุปสถานการณ์แล้วก็รวมไปถึงสถานการณ์การเกิดเหตุการณ์เหยียบทุ่นระเบิดที่ผ่านมาทั้งหมดรวมครั้งนี้ด้วยเจ็ดครั้งด้วยกันทหารไทยสูญเสียขาไปแล้วเจ็ดนายนะคะจากนั้นค่ะนายกรัฐมนตรีไปตรวจสอบทุ่นระเบิดที่ทำการเก็บกู้เอาไว้แล้วมีทั้งแบบเก่ามีแบบใหม่แล้วก็ได้รับการรายงานค่ะว่าเป็นทุ่นระเบิดที่ถูกฝังอยู่ตามแนวตระเวนของทหารไทยก็เป็นทุ่นระเบิดที่คาดการณ์ว่าน่าจะเพิ่งนำมาฝังไว้ไม่เกินหนึ่งวันก่อนเกิดเหตุเพราะอย่างเมื่อวานนี้เนาะทางท่านวินไทยสุวารีบอกแล้วว่าจากการไปตรวจสอบเนี่ยก็พบว่ามีการไป เอารั้วลวดหนามเนี่ยออกไปวันที่เก้า
ครับ
แล้ววันที่สิบก็เกิดการระเบิดเกิดขึ้นเลย
ใช่ฮะเราเดินเหยียบวันที่ สิบ ช่วงเช้าเลยนะครับ แล้วก็เมื่อสักครู่ที่คุณผู้ชมได้เห็นเนี่ยนะครับก็คือทุ่นระเบิดที่ทหารไทยเราชิดชุด อี โอ ดี เนี่ยนะครับในการเก็บกู้มาเห็นไหมถ้าเกิดว่าลูกเก่าแล้วที่ฝั่งกัมพูชาเขาบอกจะเป็นแบบนี้ฮะสนิมเขลอะแบบนี้ครับและเทคโนโลยีสมัยเมื่อ
เก่ายังไง อ่า ค่ะ
สามสิบ ปีเนี่ยไม่ได้ทำด้วยพลาสติกครับแต่ว่าไอ้ พี เอ็ม เอ็น สอง ที่เป็นระเบิดใหม่ที่บอกว่าเพิ่งวางสดๆร้อนๆเนี่ยนะครับจะเป็นพลาสติกลักษณะใหม่เอี่ยมครับมันดูด้วยสายตาก็รู้ไม่ต้องเอาพิสูจน์ทางห้องวิทยาศาสตร์หรอกครับ
คือวันก่อนในกัมพูชาเขาก็ยังบอกนะว่าอันเนี้ยที่ทางทหารไทยเราไปเหยียบเป็นทุ่นระเบิดเก่าเมื่อวานนี้ก็ยังแจ้งมาเพิ่มว่าเป็นระเบิดเก่าดูด้วยสายตาก็รู้ค่ะว่าเก่าหรือใหม่นะคะ